بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับ วันนี้ทั้งวันเนี่ย ผมและท่านเนี่ย มีคำถามเดียวกัน เห็นอะไรที่มันเกิดขึ้นใน รอบตัวเราแล้วมันเป็นเรื่องที่คิดว่าแปลกจากที่เกิดมาแล้วไม่เคยเห็นไหม อาจารย์ลองถามตัวท่านก่อน ว่า ทุกวันนี้อยู่ไปอยู่มา <coughs> มันมีอะไรแปลกๆเยอะจังเลยเราจะเคยได้ยินคำนี้กันใช่ไหมล่ะ ถ้าคนเป็นครูก็จะบอกว่า ไม่เคยเห็นหรอกเด็กไม่เชื่อฟังครูสมัยก่อนนะโดนตบโดนตีอะไรไหมล่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแปลก แปลกไหม หรือมีอะไรที่มันแปลกสำหรับท่าน สามีภรรยาสมัยก่อนภรรยานะก้มหน้าก้มตาทำทั้งไปจับปลาทั้งขอดเกล็ดปลาหั่นปลาทำกับข้าวล้างจาน สมัยนี้ผู้หญิงทำไหม แปลกไหม ผู้ชายบอกแปลกผู้หญิงบอกไม่แปลกหรอกเพราะใกล้จะกิยามัตทุกอย่างต้องกลับตาลปัตร ไอ้ที่เคยทำมาก็เปลี่ยนทุกวันนี้ผู้ชายทำผู้หญิงอะไรไม่ทำมันก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมเราอะครับท่านผมยกตัวอย่างให้ฟังนะไม่ใช่บอกว่าผู้หญิงไม่ทำนะครับแต่เพียงแต่บอกว่าเราจะอยู่กันแล้วเราลองมาดูซิครับว่าถ้ามันเป็นเรื่องของชีวิตรอบตัวแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ยนะ ท่านคิดว่าวันนี้มีอะไรที่แปลกมั้ง ผมขอนำเสนอสองเรื่อง แล้วท่านลองฟังตาม แล้วท่านออกเสนอแนะ ชมได้ หนึ่งวันนี้ทุกบ้านเนี่ยมีมุสฮับไหม มุสฮับก็คือกุรอานถ้าภาษาอาหรับเขาเรียกมุสฮับ ถ้าภาษาบ้านเราเรียกกุรอาน ก็พูดภาษาบ้านเราก็ได้ว่าวันนี้ทุกบ้านมีกุรอานที่เป็นเล่มไหม บางคนบอกบ้านใครยังไม่มีมันจะเป็นมุสลิมเลยอย่าพูดประโยคนี้ เพราะว่าผมมีชมรม โอคัวที่แจกมุสฮับกุรอานเนี่ยนะทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านไปมาแล้วเชื่อไหมครับยังมีพี่น้องของเราที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาไม่มีกุรอานในบ้าน หรือจึงเป็นที่มาว่ากุรอานส่วนมากจะอ่านกันในเดือนรอมฎอนเพราะต้องไปอ่านที่มัสยิด เพราะไม่ใช่เดือนรอมฎอนบางทีมัสยิดไม่ค่อยได้ไป โอ้เราก็เพิ่งถึงบางอ้อบางทีมันต้องแบบทำวิจัยแบบย่อๆเนี่ยนะ ฉะนั้นอย่าไปคิดเองเออเองว่าบ้านผมมีตั้งห้าเล่ม แล้วทำไมบ้านนั้นถึงไม่มีเพราะต่างจังหวัดร้านขายหนังสือมันไม่ได้ขายมุสฮับกุรอานด้วยนะ เขาจะซื้อทีต้องไปเข้าในเมืองเขาจะซื้อทีต้องไปสามจังหวัดแล้วก็กว่าจะขึ้นมาถ้าสมมติเป็นใต้ตอนบน บางทีบางร้านมันไม่ได้มีมุสฮับขายไง แล้วบางทีมุสฮับบางคนก็บอกซื้อขายซ้อไหมอันนั้นก็ว่ากันไปตามระบบนะนะแต่ผมกำลังจะบอกว่าผมกำลังพูดประเด็นนี้ว่าวันนี้บ้านคุณมีกุรอานไหม ถ้าตอบว่ามีผมบอกว่ากำลังจะเป็นเรื่องแปลกก็คือ กุรอานที่มีอยู่ในบ้านไม่ถูกนำมาอ่าน ใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นถ้ามีกุรอานแล้วไม่ถูกนำมาอ่านท่านคิดว่าแปลกไหม แปลก หนังสือมีแล้วไว้ทำไมไม่อ่านแปลกไหมครับแปลกแต่ที่มันแปลกคือกุรอานคือธรรมนูญของชีวิต ทำไมเราไม่หยิบมาเพื่อจะอ่านวันละบรรทัดก็ได้วันละอายะก็ได้แล้วก็ศึกษาความหมายไปเนียดเรียนรู้กุรอานให้จนกระทั่งวันสิ้นลมเนี่ยมันจะจบแค่ไหนเราก็ได้บุญเนียดเป็นนักเรียน แต่วันนี้กุรอานมีแต่ไม่อ่าน แล้วเราก็บอกภูมิใจนักภูมิใจหนากุรอานคือธรรมนูญกุรอานคือเล่มเดียวที่ไม่มีการสังคายนากุรอานคือคือคือสุดยอด แต่เวลาถามอะไรที่อยู่ในกุรอานอ๋อยังไม่ได้เรียนแปลไม่ได้เรียนปะเนาะอ๋อไม่ได้เรียนสนวี เห็นไหมครับ ผมกำลังจะชวนท่านว่าวันนี้เนี่ย มุสฮับกุรอานเขาก็มีแปลไทยให้แล้วท่านจะชอบเวอร์ชั่นไหนประเทศไทยเนี่ยมีแปลกุรอานตั้งแต่ท่านจุฬาต่วนสุวรรณศาสตร์อัลลอฮฺธรรมและทีมงานคณะของท่าน มีอาจารย์มรวานสมาอูนขออนุญาตเอ่ยชื่อ มีอาจารย์ดิเรกนะครับมี เอ่อของสมาคมศิษย์เก่านักเรียนอาหรับ แล้วก็มีของทางซาอุดีเขาก็ทำมา ดังนั้นวันนี้กุรอานแปลไทยอ่ะเยอะแล้ว แล้วเราจะทำยังไงที่อ่านแล้วเนี่ยมันจะให้เห็นว่าเล่มไหนที่ท่านชอบถ้าอ่านแล้วค่อนข้างจะลึกหน่อยท่านจุฬาตวนมีหกเล่มแต่ภาษาค่อนข้างจะมีอธิบายเพราะนั่นแปลชุดแรกไง แต่ถ้าบางคนบอกสำหรับเด็กๆก็เป็นของอาจารย์มรวาน ถ้าบางคนบอกว่าของทางสมาคมอาหรับเขาก็จะมีข้อมูลตัวย่อยปีกย่อยฟุตโนตข้างล่าง ท่านชอบอันไหนให้มีในบ้านสักเล่มหนึ่งอ่ะแล้วพยายามทำให้มีการอ่านอัลกุรอานแบบแปลเกิดขึ้นถ้าเราไม่มีความสามารถอย่าให้มันเป็นเรื่องแปลกที่บอกว่าแปลกแต่จริงนะมุสลิมมีกุรอานแต่ไม่อ่านกัน มันจะไปสู่บรรยากาศของการเดินเริ่มย่างก้าวสู่สัญญาณวันกิยามัตไง ไม่อ่านกุรอานกันอ่ะ เอาไว้ตั้งโชว์ในตู้เอาไว้ใส่อย่างสวยงามอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ขออัลเลาะห์ทรงเปิดใจให้เราทุกคนได้อ่านกุรอาน ประการที่สองถามว่าเป็นเรื่องจริงไหม แล้วแปลกไหม วันนี้บ้านเราเนี่ยมีครอบครัวหนึ่งครอบครัวบ้านเรามีกี่คน บางบ้านมีลูกสามคนบางบ้านมีลูกสี่คนตอนแต่งงานอยู่สองคนก็ไม่มีห้องก็เป็นที่โล่งๆอยู่กันได้เวลามีลูกคนหนึ่งไม่เป็นไรเวลาสองคนก็ยังไม่เท่าไหร่เวลาลูกเริ่มโตใช่ไหมเราก็เริ่มมีกั้นห้องให้ลูกเขาไปอยู่กันเรายอมนอนข้างนอก เพราะลูกเราเป็นลูกสาว เอาเวลามันสามคนสี่คนห้องไม่มีทำยังไง เริ่มเครียดบ้านอยู่เต็มเลยนะเพราะประชากรมันเกิดเยอะขึ้น บ้านเกือบทุกบ้านตอนนี้เริ่มจะเล็กลงที่เคยมีคนละสามไร่เหลือหนึ่งไร่เพราะลูกมันสามคนหนึ่งไร่เวลามีลูกโผล่มาอีกเหลือคนละห้าสิบตาอะไรเงี้ยนะ ซอยเล็กลงเล็กลงแต่คนแน่น ผมกำลังจะบอกเรื่องแปลกมองตรงกันข้ามเลยนะ มัสยิดน่ะ อยู่ในชุมชนน่ะสร้างใหญ่ใหญ่ใหญ่ มีคนไปละหมาดกันไหม ระดมทุนสร้างมัสยิดช่วยกันสร้างมัสยิดมัสยิดสร้างให้ใหญ่โตแต่สุดท้ายคนไปละหมาดไม่มีไง อันนี้คือผมไม่ได้พูดเองนะแต่เป็นคำสอนที่ถูกกล่าวและตั้งเป็นคำถามเชิงท้าทายว่าจริงไหมบ้านมุสลิมมีกุรอานมีอ่านว่าล่ะ ภูมิใจไหมทุกกำปงทุกหมู่บ้านมีมุสลิมต้องมีมัสยิด จัดงานช่วยกันแต่ไปละหมาดกันไหม ไปวันศุกร์ เขาบอกว่า ถ้าจะแสดงพลังว่ามุสลิมอีหม่านเข้มข้นนะนะ ถ้าละหมาดวันศุกร์กับละหมาดห้าเวลายะมาอะห์เหมือนกันนะโอเค เอาท่านมาหาผมหาหาหาผมก็ได้ ท่านบอกผมหน่อยท่านไลน์มาบอกท่านทักมาบอกก็ได้ ในขณะที่ท่านได้ยินท่านจะโทรมาหาผมก็ได้ ช่วยบอกแล้วผมจะได้ไปคุยต่อแล้วไปได้ชื่นชมท่านว่า มัสยิดบ้านคุณละหมาดวันศุกร์สมมติมีสามร้อยละหมาดยะมาอะห์เอาหนึ่งเวลาก็ได้ก็มีสามร้อยหรือหนึ่งร้อยขึ้นนะท่านลองหาสิ ตกลงพวกเราก็ยังเข้าใจว่าละหมาดที่สำคัญคือวันศุกร์ แต่ยะมาอะห์ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ นี่คือการสอนที่บอกว่าละหมาดห้าเวลาไปสองคนก็พ้นโทษทั้งโมเกมไง แต่ลืมไปว่าหะดีษนบีที่ชายตาบอดคนหนึ่งมาถามท่านรอซูลุลลอฮ์ว่าฉันไม่มีคนนำพาไม่มีคนจูงฉันไม่มีไม้ฉันไปมัสยิด โดยที่ไม่ได้ไปยะมาอะห์เนี่ยนะไม่ไปเนี่ยฉันขอละหมาดที่บ้านขอผ่อนผันได้ไหม รอซูลุลลอฮ์ตอบว่าได้แล้วรอซูลุลลอฮ์ชายคนนั้นจะลุกจากรอซูลุลลอฮ์ถามได้ยินเสียงอาซานไหม ได้ยินรอซูลุลลอฮ์บอกฟาอายิบ ต้องไปละหมาดตามเสียงนั้น เขาก็จึงเป็นเรื่องของความเห็นต่างอุลามะจึงบอกละหมาดห้าเวลาจึงเป็นวาญิบที่ควรจะไปละหมาดที่มัสยิดถ้าเราให้น้ำหนักว่ามันวาญิบเอามันไม่ไหวห้าเวลาก็ขอวันละหนึ่งเวลาก็ได้ นี่คือการกระตุ้นให้เด็กได้ไปอะไร ได้ไป ละหมาดเหมือนกับคำพูดที่ผู้ใหญ่ผมบอกว่าผมแก้คำนี้ตลอดนะ อย่าบอกเป็นมุสลิมไม่กินหมู ต้องเปลี่ยนลูกหลานเราใหม่เป็นมุสลิมต้องไม่ยุ่งกับยาเสพติด หมูน่ะเด็กๆเรื่องเด็กๆเลย แต่เราต้องบอกเป็นมุสลิมต้องไม่ยุ่งกับยาเสพติดแล้วมันก็จะฝังไปในหูของลูกเราแล้วเขาก็จะได้ยินตลอดมุสลิมไม่ยุ่งกับยาเสพติด เนี่ยคือคำพูดนะมันจะฝังไง ก็เช่นเดียวกันวันนี้เมื่อเรามีมัสยิดแล้วเราก็ละหมาดวันศุกร์เราก็ควรจะละหมาดห้าเวลาด้วย ทำได้ไหม อย่าให้มันมีมัสยิดและเป็นเรื่องแปลกผมได้ยินอดีตท่านจุฬาราชมนตรีพูดว่าเหมือนเราสร้างมัสยิดไม่ต่างอะไรกับสร้างกรงหรือสร้างบ้านให้ลิงอ่ะ ผมนั่งฟังท่านแล้วผมยิ้มแล้วก็ผมหัวเราะแล้วก็นึกคอยตามเขาบอกลองไปดูท่านไปสร้างบ้านไว้หนึ่งหลังเนี่ยนะกรงเพื่อจะให้ลิงเข้าไปอยู่เชื่อไหมลิงอยู่ยังไงลิงมันจะไปนั่งข้างบนแล้วมันก็เอาหางห้อยเข้าไปในบ้านเพราะลิงมันจะไม่ไปอยู่ข้างในมัน ธรรมชาติของลิงเขาไม่ได้นอนแบบนั้น ลิงต้องอยู่แบบข้างบนแต่เราไปสร้างบ้านให้สวยเลยวันนี้ก็เหมือนกันเราก็สร้างมัสยิดสวยงามเลยแต่ก็คล้ายๆกับลิงอะแต่เราอยู่ข้างนอก เป็นเรื่องแปลกไหมล่ะ ไม่ว่าจะมีงานการกุศลไม่ว่าจะมีการรวมตัววางระบบให้ดีว่าถ้าเราจะมีรวมตัวกันที่นี่ละหมาดก่อนไหมแล้วก็มีประชุมละหมาดก่อนไหมแล้วก็ค่อยจัดงาน อย่าให้มัสยิดเป็นเรื่องที่เป็นศาสนสถานที่บอกว่ามีมุสลิมที่ไหนต้องมีมัสยิดที่นั่น มันมันเจ็บเจ็บก็คือว่าเรามีมุสฮับแต่เราไม่อ่านเรามีมัสยิดแต่เราไม่ไปละหมาด แล้วเราจะไปตอบโจทย์ยังไงว่าอีหม่านอยู่ที่การปฏิบัติอีหม่านจะเพิ่มอยู่ที่การปฏิบัติขออัลเลาะห์ทรงฮิดายะห์และตอฟีกเปิดใจให้เราทุกคนเพื่อจะได้นำในสิ่งที่เป็นคำสอนมาสู่การปฏิบัติวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์